ถึงเรื่องการเงินจะติดดิน แต่เรื่องกินเราติดดาว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอร้านอาหาร ร้านชื่อร้านดอนวิว ตั้งอยู่ในเขตตำบลเขาคิริตอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ภายในบริเวณร้านจะมีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ร่มรื่นไปด้วยสวนมะพร้าว และจัดเป็นซุ้มๆ ให้นั่งรับประทานอาหารใกล้ชิดริมน้ำ และใต้ต้นมะพร้าว บรรยากาศที่เต็มไปด้วยน้ำล้อมรอบ น้ำที่มีสีเขียวมรกตน่าชวนให้หลงใหล และมีมุมจัดไว้ให้ถ่ายรูปแบบหรูๆ ไฮโซไฮโซแต่ราคาบ้านๆ ซุ้มรังนกก็มี สะพานกลางน้ำก็มา นั่งจิบเบียร์เย็นๆกลางน้ำ นั่งมองธรรมชาติ สวนมะพร้าวที่ร่มรื่น บรรยากาศที่เย็นสบายสไตล์ธรรมชาติ และมีสกายวอล์กไว้เดินชมสวนมะพร้าวโดยรอบ เมนูที่ไปแล้วต้องสั่ง ลาบทอดกรอบก็แซ่บ ข้าวผัดกุ้งก็อร่อย ต้มยำรวมมิตรก็รสจัดจ้าน ตำไหลบัวก็แซ่บนัวถึงน้ำปลาแดก สามชั้นทอดกรอบพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ผัดเผ็ดปลากดคังก็ถึงเครื่องพริกแกง